ลุยมันเข้าไป
ตอนนี้ถือว่าฝั่ง มีหลังคานี่นะครับทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกไปเดี๋ยว
กิจกรรมที่ เรา
ครับ
ตัวที่ดีเหมือนนักชิงชนะเลิศในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เลยครับ เอาละครับแล้วก็ เกมการแข่งขันแห่งความระทึกใจก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับของการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคหรือว่าดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันสิบสี่ โซนภาคใต้ คู่นี้เป็นคู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามเทศบาลนครตรังหรือว่าตรังเอฟซีสเตเดียม เป็นการพบกันระหว่างเจ้าถิ่นสโมสร Trang F C พบกับประจวบเอฟซีขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ วันนี้นะครับมีมาสคอตด้วยนะครับนายสามัคคี แพ้ชนะในอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามัคคีนะครับมาสคอตของตรังของเราก็คือนายสามัคคีนะครับ เป็นรูปพาพยูนหรือว่าพยูนพิฆาตนะครับ และต้นขึ้นนี่ในฐานะ เจ้าบ้านต้อนรับประธานสโมสร Trang F C คุณธัญญาโพวิจิตรนะครับจะมามอบ เค้กในฐานะของตรังนะครับ ธัญญาโพวิจิตรหรือว่าคุณเป็ดเชิญยิ้มครับวันนี้ เป็ดเชิญยิ้มนะครับก็มีคุณวัฒน์อุยสุยคุณ Thawan Promma นะครับ แล้วก็ เพื่อส่งเสริมพระบารมีวันนี้เลทไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ธงชัยสุขโกกีโค้ชธงชัยนะครับ หมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูพลทัศน์นินพันธ์ หมายเลขสี่สุทธิรักษ์ทองแก้ว หมายเลขเจ็ดเอนโจจิโออันโจโดเล่ และก็หมายเลขแปดซูมากุริเช่ยอจี หมายเลขสิบกัปตันทีมอานนท์ปานมีทอง หมายเลขสิบเจ็ดเอกราชปั้นแก้ว หมายเลขยี่สิบสุชาติโกคำ หมายเลขยี่สิบเอ็ดสุภชัยสังขบุญญา หมายเลขยี่สิบหกอนุวัฒน์ยั่งยืน หมายเลขสามสิบสามจีน่าไบโลแมน และหมายเลขสามสิบเก้าสุรชัยจิตหลัง กับการสโมสร Trang F C ของเรานะครับวันนี้มาด้วยตัวเองครับคุณปัญญาคุณปัญญาผมถือว่าเป็นเชิญยิ้มนะครับแล้วก็มีผู้บริหารนะครับชื่อคุณวัดภูมิสวนรองประธานและก็คุณ Thawan Promma ครับผู้จัดการทีมคุณภัทรพงษ์รักราวีผู้ฝึกสอนคุณชัยวัฒน์สุนทรนนท์นะครับ ผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ สุกานองมูสอผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งยอดสาย ธีรวุฒิสิงโต ผู้ตัดสินที่สี่และก็พิรักษ์ทองแก้วครับชาวอำเภอนาโยงเช่นเดียวกับอานนท์ปานมีทองนะครับนอกจากนั้นเราก็มีชาวก็มีครับเอกราชปั้นแก้วครับที่ร่วมกันสร้าง ใหญ่ยิ่ง ที่สนามเทศบาลนครตรัง ที่สนามกีฬาจังหวัดพัทลุงจริงก็มีการแข่งขันนะครับวันนี้ พัทลุง เอฟ ซี เจ้าบ้านนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของ Trang F C
เกมหยุดไปชั่วขณะนะครับเพราะว่า
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุในสนามนะครับ นักเตะทั้งสองทีมกระโดดขึ้นโหม่งพร้อมกัน แล้วก็เกิดการกระแทกกันนะครับแล้วก็ของเรานี่ใครฮะ
ครับผม สุทธิรักษ์ทองแก้ว
สุทธิรักษ์นะครับของคู่นะครับ แต่ตอนนี้ Trang F C ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
จากอานนท์ปานมีทอง
ครับได้ในนาทีที่แปดนะครับ
วันนี้วันนี้โค้ชจัดตัวเล่นแบบสู้เลยพี่
ก็ ครับน่าสนใจครับเพราะว่านักเตะเราผู้รักษาประตูนี่บาดเจ็บ
ครับผม
นะครับ เจ้าต้านี่บาดเจ็บฮะ
ครับผม
แล้วก็การจัดตัววันนี้ยังไงบ้างฮะ
ส่งผู้รักษาประตูมือสองนะฮะกิ้งก่าบินลงไป
อ่า ใช่
แล้วก็เล่นในระบบ สี่ สี่ สอง
เจ้าปาล์มนะครับ เจ้าปาล์มกิ้งก่าบินอ่าระบบ สี่ สี่ สอง แล้วก็กองหลังสมชาย
เจ้าเก่า
เออเจ้าเก่าฮะตะกี้มีจังหวะ tackle ที่ทำได้ดีฮะหลายต่อหลายจังหวะนะครับ แล้วก็นัดนี้หมายเลข สิบเจ็ด เจ้าเกมนะครับลงสู่สนามคู่หน้านะครับ ก็จะเป็น จีน่าแล้วก็อานนท์ปานมีทองครับ ส่วน
ให้ให้ให้จอจี้เป็นตัวริมเส้น
จอร์จี้เหรอ ใช่ฮะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่จอร์จี้ทำได้ดีที่สุดครับในตอนนี้
แล้วก็แผงครับผม
นี่ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นกองกลางตัวรับนะครับแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็สภาพสนามวันนี้เนี่ยฝนฟ้า นะครับโปรยปลายมาเล็กน้อยครับ
ครับผม
โอ้โห
วันนี้วันนี้เจ้าแจ๊บกลับมาสู่ตำแหน่งเดิม
ครับ ข้างสนามนี่แพทย์สนามโบกไม้โบกมือไม่แน่ใจว่าให้สัญญาณว่าไม่เป็นไรหรือว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะครับนี่คือการส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้โห แม่ถ้าไม่ไหวนี่ถือว่าเป็นข่าวร้ายของ ทีมตรังครับ
แต่ยังมีแบ็คขวาหลายๆตัว ยังสามารถช่วยกันได้
ครับครับ ใช่ ไม่แน่ใจนะว่าช่วงแรกเจ้าคอยหรือเปล่าเป็นคนเปิดบอมเข้ามานะครับที่ทำให้เราได้ประตูขึ้นนำ
โอ้โหจังหวะสุชาติโตคำ
โอ้โหจังหวะยิงลูกนี้แต่ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันมันลูกมันลื่นนะครับ
ขออนุญาตประกาศนะครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนครับ เปิดเข้าไป
โอ้โห ต้องยอมรับนะครับว่าเกมช่วงแรกนี่ของเราจวนเจียนจะเสียประตูอยู่หลายครั้งนะครับแต่ว่าในที่สุดเราก็ขึ้นนำจนได้โอ้โหแล้วก็มี มาลูกนี้โอ้โหเล่นเอาใจหายใจคว่ำครับแล้วก็มีผู้เล่นของตรังบาดเจ็บอยู่ครับ เดี๋ยวบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยจะให้ทาง ฝ่าย ถ่ายทำนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในจังหวะที่บอล
เหมือนเดิมก็คือเจ้าคล้อยนะฮะสุธิรักษ์ทองแก้วทนนะ
ฮะ แล้วก็ให้สัญญาณมาข้างสนามว่ายังไม่ต้องยังไม่ต้อง
ยังไม่ตายพี่
อ๋อยังไม่ตายเหรอ
<laughs> ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไหวหรือเปล่านะครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ผู้ตัดสินต้องพาออกมาจากในสนามก่อนฮะ
แต่ว่าดูเกมกันไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวดู ดูเกมนะครับพอเราก็ใจหายใจคว่ำมาบรรยายไม่ถูกแล้วฮะมันละมัน
เดี๋ยวช่วงพักเครื่องเจอกัน
ครับเดี๋ยวเจอกันพักครึ่งครับ
นะครับเจอกันช่วง
เอาหมายเลขสี่สุทธิรักษ์ทองแก้วออกนะครับแล้วก็ให้หมายเลข ยี่สิบเจ็ดต่อศักดิ์อินปริลงมาเล่นแทนครับ Trang F C ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์จากนักเตะหมายเลขสามสิบสามจีน่าไบโล